Like, subscribe for me, my friend. Thank you so much, thank you so much. คือใส่หลายแท้ยายเล็กคือใส่หลายแท้เอาส่วนมะนาว ใส่ลงไปสองซีกก่อน สามเอานิดอีกแถมอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็จะใส่มะเขือลงไปด้วยค่ะ มะเขือเปราะนะคะ พี่น้อง วันนี้ยายเล็กใส่มะเขือเปราะด้วยเนาะ นี่ ใส่ลงไป สูตรนี้สุดแสนจะอร่อย แซ่บอีหลีเด้อ อ้าวตำค่ะตำ ตำค่ะตำพี่น้อง ตำ เอาออกก่อน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ โอ้โห หอมขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้องจ๋า จะแซ่บจะแซ่บ ขอบพระคุณเพื่อนๆที่อยู่ข้างบนด้วยนะคะ มารอนท่าก่อนข้าวกับยายเล็กนะ คุณเซน อย่าร้องไห้มากินตำถั่วกับ ทอดจิ้งหรีดค่ะ คุณเซนจ๋า มาเด้อมาเด้อ อุ้ย พุ่นน่ะ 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 ถึงเวลาชิมหรือยังยายเล็ก ถึงเวลาชิมแล้วพี่น้อง เอาให้พี่น้องชิม เอาให้พี่น้องชิม โอ้ สุดยอด สุดยอดค่ะพี่น้อง โอ้โหหอมหอมค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายเล็กชิมก่อนเด้อ เพื่อนๆค่อยชิม ให้ยายเล็กชิมก่อน หรือเพื่อนจะชิมพร้อมยายเล็กอะชิมช้อนเดียวกันนี่แหละ อ้ำอ้ำค่ะอ้ำค่ะอ้ำค่ะ <laughs> เดี๋ยวยายเล็กชิมก่อน ป๊าดโถ เผ็ดแท้เนาะพี่น้องเอ้ย เผ็ดจีจากสมพี่น้องอยากกินแห้ง จะของอย่างไรอยากใส่หลายหลายยายเล็กว่าติ เพิ่นว่าบ่เอานิดนึง เพิ่นว่าบ่ คน คนยายเล็กคน ป๊าดโถพี่น้อง ดู ให้จะๆกันไปเลย เห็นไหม เห็นไหมคะ หรือว่ามันมืดมิด อุ้ย น่าทานมาก มาควัดใส่จานเลยเรามาควัดใส่จานเลยเรา ป๊าดโถยายเล็ก เจ้าตำอยู่นี่ถ้วยแตกหอดวัดได้ยายเล็ก ฟังแต่เสียงนี่เลยยายเล็กจ๋า อีหลี เจ้าคือถอดเจ้าคืออันนี้ดังแท้ยายเล็ก เหอเหอมา เอาจานมาใส่ จานมา จานมา จานมาใส่เลย จานมาแล้วพี่น้อง นี่เห็นไหมเห็นไหมคะเห็นไหมคะ มามามาจอยกันจอยกัน มาสิมามาจอยกันจอยกัน มาเลยมาเลย มาแล้ว มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ลงไปค่ะ วูบ โอ้ น่าทานที่สุดในโลกเลย อาหารอีสานแซ่บๆของยายเล็กนี่ ป๊าดโถพี่น้อง แซ่บอีหลีเด้อ พี่น้อง พี่น้อง ดู อยากกินบ่อยากกินบ่อยากกินกับยายเล็กบ่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อุ้ยยายเล็ก เจ้าคือแดงจึงคืนอยู่แท้เจ้าสิกินได้บ่นี่ กินได้ เพื่อนยังกินได้เลย ใช่ไหมคะ เพื่อนๆทานได้ไหมคะแบบเนี้ย ทานได้ค่ะ ทานได้ค่ะ อร่อยแซ่บจี๊ดจ๊าดค่ะพี่น้อง แซ่บจี๊ดจ๊าดเลย อึบตึม โรยลงไป โรยน้ำมันลงไปค่ะถึงมีน้ำนะคะ พี่น้อง โรยน้ำลงไป โรยน้ำลงไป เสร็จแล้วพี่น้องจ๋า เรียบร้อยละค่ะสำหรับตำถั่วแซ่บๆอาหารอีสานอีสานของยายเล็กค่ะพี่น้องจ๋าน้องโสดน้องรวย มาที่หลักมาที่หลักพูดพูดพูดน่ะ พูดน่ะ เต็มกล่องผู้บูเลยตำถั่วยายเล็กเห็นบอกคะมาค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ตำ